ชุบ อ้าวนี่ไงเสมอเลย
เอ้า อ๋อขอโทษ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อ้าว
ไปยิงชุบเอา
อ้าวต่อคุณชนะ
ไม่เคยชนะเขาเลย
<laughs> ต่อคุณชนะคุณมีสิทธิ์เลือกฮะ
ผมเลือกหลอดครับ
โอ้โห เลือกหลอด
เรื่องยังพูดไม่จบนะเรื่องหลอดให้ไป
ให้ใคร <laughs> เออจริงเลือกให้ใคร
ไม่ผมเลือกหลอดให้ตัวเอง
แล้วก็ตะเกียบให้ใบเฟิร์น
ครับ
อ้าวโอเคโหนี่คุณต่อให้เลยนะเนี่ยนะครับโอเคนะฮะต่อคีบลูกสี ขาว
ข่าวครับข่าวครับ
ส่วนใบเฟิร์นคีบลูกสี
ส้ม
เดี๋ยว
แดงแดง
สีแดงสีแดงเดี๋ยวประจำที่ประจำที่ประจำที่
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ไก่อย่างนี้คือต้องคีบแล้วไปวาง
ใช่คีบมาใส่ในแก้วไง
คือเมื่อกี้ผมจะบอกว่าหลอดอะเอาให้
เอาเหรอไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รอสัญญาณนะฮะ1 นาทีนะฮะของต่อเป็นฝั่งนี้แล้วกันเนาะของต่อฝั่งนี้นะฮะโอเคแล้วก็ของใบเฟิร์นฝั่งนี้ถ้าคุณเอามาใส่ผิดเนี่ยคะแนนเป็นของอีกฝั่งไปเลยนะระหว่างนี้คุณสามารถของใบเฟิร์นฝั่งนี้แล้วกันดีไหมระหว่างนี้คุณจะแกล้งกันได้นะคุณสามารถแกล้งกันได้นะ คุณสามารถแกล้งได้เลยเต็มที่กองเชียร์ก็เชียร์กันเต็มที่เลยนะฮะคุณเชียร์ทีมต่อก็ส่งเสียงเชียร์มาคุณส่งเสียงทีมใบเฟิร์นก็ส่งเสียงเชียร์มาได้เลยพร้อมไหมโอเคไหมโอเคไหมฮะพร้อมนะฮะมีเวลา1 นาที เดี๋ยวขอดูหน่อยตอนนี้ใครเชียร์ทีมนักต่อขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห ทำไมเริ่มเบาลงตั้งแต่คุณได้หลอดไปนะฮะ ใครเชียร์ทีมใบเฟิร์นขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห ล้นหลาม
เฮ้ยเอาใหม่ดิเชียร์เราหน่อย
เชียร์ คุณอ้อนสิคุณอ้อนสิคุณขอกำลังใจหน่อยนะฮะ
ไหนเชียร์ผมหน่อยได้ไหม
โอเคนะฮะเวลา1 นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยมาโอ้โหเขาแกล้งกันจริงจัง เอาละยังไงครับเร็วครับ เร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วไม่ได้ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับโอ้โหคล่องเลยคล่องเลยนะฮะรอดเลยครับรอดเลยครับ มา เร็ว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  แล้วครับ ตอนนี้ใกล้จะครบ30 วินาทีแล้วนะเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับเร็ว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 ต่อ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 ได้อีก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 มาได้อีกหนึ่งแก้วสามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่งลูกฮะมาเลยมาเลย เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นครับ อ่ะเร็วเร็วเร็วอีก15 วินาทีครับอีก15 วินาทีเดี๋ยวเฮ้ยได้วิ่งต่อเก่งฮะวิ่งต่อเก่งฮะโอ้โห แล้ว10 วินาทีสุดท้าย เร็ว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 5 4 3 2 1หมดเวลา ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว เย้ ไหนดูสิน่าจะเอกฉันท์นะนี่แล้วเขาเอาของคุณออกมาด้วยหนึ่งลูก แต่ไม่เป็นไร นี่ของใบเฟิร์น 1 2นะฮะส่วนของน้องต่อมีแค่ลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ใบเฟิร์นชนะไป
เขาได้สอง
หอบเหมือนกันนะคะ
โอ้